สวัสดีครับ มาพบกันนะครับ วันนี้ผมนายพี่แมนจากเว็บ PDAMobiz ดอท คอม นะครับ ก็พามาพบกับ Action Cam นะครับ ที่เป็น Action Cam ตัวเล็กแต่ว่าถ่ายภาพนะครับวิดีโอได้ถึง สี่ เค เลยทีเดียวนะครับ เป็น Ultra เอช ดี คราวนี้กล่องมันก็เป็นประมาณนี้ครับ กล่องใหญ่ ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ มีหน้าจอขนาด สอง นิ้วด้วยนะครับ สเปคตามนี้นะครับ ชื่อว่า H เก้า นั่นเองนะครับ มันเป็น Action Cam ตัวหนึ่งที่ได้มาจาก Store ในจีนนะครับผม ก็สั่งซื้อออนไลน์กันได้ อ่า นี่ครับ สเปคตามนี้เลย Ultra เอช ดี สี่ เค บวก Waterproof ด้วยนะครับ แน่นอนว่ามันมีเมาส์อยู่นะครับ วิดีโอ สี่ เค ได้ ยี่สิบห้า สองจุดเจ็ด เค ก็คือถ้าไม่ สี่ เค มันก็ใช้ สอง เค ได้นะครับ สองจุดเจ็ด เค นะครับ ที่ สามสิบ นะครับ เอฟ พี เอส สามสิบ แล้วก็ Full เอช ดี แน่นอนว่าได้อยู่แล้วนะครับ ที่ หกสิบ หรือ สามสิบ นะครับ H สองหกสี่ นะครับ Super Angle Lens นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา แน่นอนว่ากันน้ำได้ลึกถึง สามสิบ เมตรนะครับ รวมถึงมี Wi-Fi ด้วยนะครับสำหรับเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ มีหน้าจอ แอล ซี ดี สอง นิ้วนะครับ ใหญ่ถึง สอง นิ้วก็แสดงผลได้เต็มตาเต็มใจนะครับ ไม่ต้องใช้สมาร์ทโฟนก็ถ่ายได้นะครับ แล้วก็มีเมนูต่างๆนะครับ ที่จะช่วยให้เขาเรียกว่า control ง่ายนะครับผมก็รองรับภาษา Multi Language บัตแต่ไม่มีภาษาอ่าไม่รองรับภาษาไทยนะครับผม Storage ใช้เป็น Micro เอส ดี นะครับ <coughs> แบตเตอรี่ หนึ่งพันห้าสิบ เปลี่ยนได้นะครับผม ก็ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ พี สาม สามสิบ เนี่ย หนึ่งชั่วโมงครึ่ง หรือว่าที่ สี่ เค ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะครับ Input Output ก็คือเป็น Micro เอส ดี slash เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อออกจอใหญ่ได้เลยนะครับ จอต่อจอมอนิเตอร์หรือทีวีได้เลย แล้วก็ขนาดก็ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหนักไม่ได้มีบอกไว้แฮะ เอ ก็จะมีสีแล้วก็มีฟีเจอร์อยู่ด้านล่างนะครับ บึ้ง อ่า ต่างๆนี่ครับ ก็จะมีที่แถมมาให้ บอกมันพอดีมันใหญ่นะครับ Action Camera สอง นิ้วนะครับ มี Waterproof Housing อ่า เป็น Housing ครับโทษทีไม่ใช่เป็นเมาส์ พวกเมาส์หลักก็คืออยู่พวกนี้นะครับ พวกเป็น Housing หรือตัว cover นะครับ charger ต่างๆ มากมายนะครับ รองรับ Multi Sport นะครับ แน่นอนหลายกีฬา กล่องเดี๋ยวนี้ก็อารมณ์ประมาณนี้ครับ กล่องเริ่มเติมเลย ข้างในก็ของเพียบนี่ครับ มันจะเพียบยังไง มันจะมี housing อยู่นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ เอ่อต้องบอกว่าค่อนข้าง ปึ๊บยังไงล่ะ อ่าแกะ แกะฝาอย่างนี้ครับ ก็ตัวมันอยู่ด้านในนะครับ อันนี้คือ housing ของมัน มีเมาส์สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อยากจะใส่กีฬาใส่บนหัวหมวกกันน็อกหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ กันน้ำได้ลึก สามสิบ เมตรนะครับ เป็นอันนี้ อันนี้คือตัวของมันแอบบอกเลยว่าเป็น สี่ เค นะครับ Ultra เอช ดี ใส่ Micro เอช ดี ได้นะครับ อันนี้ความจุไม่ได้บอกด้วยว่าเท่าไหร่นะครับ ที่เป็นสูงสุดแต่ผมว่าน่าจะ สามสิบสอง ไม่หกสิบสี่ เค สิบหก สามสิบสอง หรือไม่หกสิบสี่ กิกนะครับ ตัว Memory นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งไว้ อ่า โอเค แต่ส่วนใหญ่ก็คงใส่ สามสิบสอง กันละมั้ง หรือใครอยากจะใส่ หกสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อาจจะลองดูแต่ว่า เอ่อ ตัวผมมีหรือเปล่าเออ ถ้ามีเดี๋ยวลองให้ดูกันสดๆเลยดีกว่าว่ามันได้หรือเปล่า หกสิบสี่ กิก หกสิบสี่ กิก เราเหมือนจะมี โอเค พอดีมีอยู่ในเจ้า GoPro ตัวหนึ่งนะครับ อุปกรณ์นะครับ คือมันเยอะจัดนะครับ อาจจะไม่ได้แกะมาให้ดูนะ อ่า สายพวกผ้าต่างๆ ตัวจับยึดอุปกรณ์ อันนี้ อ่า หนีบ ตัวหนีบ ตัวหนีบ ปึ๊บ อ่า ก็จะมีตัวเมาส์ใช่ไหม housing ตัว cover ที่แปะกับตัว แปะเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะประกอบแล้วก็ไปเสียบกับอันอื่นนะครับ มีผ้าด้วย อ่า นะครับ คือมีอุปกรณ์ให้เพียบเลยอ่ะหลุดด้วยแฮะ มีอุปกรณ์ให้เลือกเพียบเลยครับ ที่อยากจะใช้กับ <coughs> สปอร์ตแบบไหนนะครับ มีสายชาร์จ มีอะแดปเตอร์นะครับ เออ อันนี้ดี มีอะแดปเตอร์ให้ด้วยนะครับ มีพวกนี่ ติดไว้บนรถก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วแบบต่างๆ ก่อนเพียบอะไม่รู้ว่าแถมให้กี่ชิ้นนะครับ เขาคงใช้กันไม่หมดแน่ๆ แต่พวกไม้เซลฟี่ก็ได้ อ่า นะครับ ครบถ้วน มีฝาปิดให้ด้วย สุดท้ายก็เป็นคู่มือนะครับ ในคู่มือเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ ว่ามีอะไรบ้างนี่ครับ เอ่อ โคเมาส์ เมาส์หนึ่ง เมาส์สอง เมาส์สาม เมาส์สี่ เมาส์ห้า เมาส์หก เมาส์เจ็ด คลิป อ่าเขาเรียกว่าคลิปเหรอเนี่ย คลิปหนึ่ง อ่า คลิปสองนะครับ helmet mount เออเขาเรียก helmet mount นะครับ แบนเจอร์ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ในเครื่องนะครับ เลน close ผ้าเช็ดเลนนะครับ Teether อะไรเนี่ย protective ยู เอส บี cable charger นะครับ ก็จะเป็นที่เป็นฝาด้านหน้า อ่า มีบอกฟีเจอร์เอาไว้ครบ กดอะไรทำอะไรบ้างนะครับ ขี้มาแล้วจริงๆมันใหญ่แผ่นใหญ่มาก เพิ่งมีวิธีการใช้งานครบถ้วนนะครับ มีแอปให้ด้วยเนี่ย มีวิธีประกอบด้วยนะครับ อ่า วิธีใช้งาน mounting your camera นะครับ จะต่อแบบไหน มีอธิบายให้หมดว่าเชื่อมต่อยังไงนะครับ เผื่อจะไปใช้กันใน activity ต่างๆนะครับ จะต่อบนหมวกจะต่อไปยังไงนะครับ แบบนี้เลย อ่า waterproof นะครับ housing โอเค ก็ประมาณนี้ครับ มีแอปนะครับ รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android ด้วยนะครับผม เย่โอ้เยอะแยะมากมาย อันนี้ อ่ะ มาดู ตัวขนาดหน้าจอ สอง นิ้วเนี่ย ก็ทำให้เรียกว่าดีเลยนะ สอง นิ้ว หน้าจอใหญ่มาก เวลาใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นนะครับ ปุ่มกดก็จริงๆเหมือน Action Camera ทั่วไปนะครับ ที่เราเคยใช้งานกันนะครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่าจริงๆในบ้านเราก็มีขายกันหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ นี่ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ราคาก็อ่าน description ข้างล่างนะครับ โหมดหรืออ่านในรีวิวก็ได้ครับ อ่า กดค้างปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้ กดค้างนะครับ ก็จะเห็นว่า Action Camera นะครับ เห็นขึ้นมาแป๊บหนึ่ง ไม่ได้มีโลโก้อะไร ก็อาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์แบบชัดเจนมากนะครับผม แต่คือถ้าดูเมนูแบบนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นมาบ้างนะผม อ่า มาดูเลย เมนู ด้านบนปุ่มกดอัดนะครับ กด Action ตึ้งตึ้งตึ้งอ่า ด้านบนก็เห็นว่าอัดแล้ว ถ่ายวิดีโอนะครับ จะเห็นว่า default เนี่ยมันเป็น พัน p พันแปดสิบ พี หกสิบ นะครับ กดด้านบนด้านหน้านะครับ เป็นการ select mode นะครับ ก็จะเป็นนี้ อ่า ภาพนะครับ burst shot นะครับ แต่ตั้งเวลาได้นะครับ แต่ไม่มี time lapse นะครับ setting อ่ากดลงตรงนี้ครับ เพื่อ มีไหม เพื่อต่อ Wi-Fi อ่า นะครับ กดโหมดออกก่อน ได้ไหม ไม่ออก อ่า ไม่ออกด้วย กดขึ้น ดึงดึงเชื่อมต่อ Wi-Fi อ่ะ ไม่ออกแฮะ อ่ากดลงอีกที อ่ากดขึ้นเพื่อที่จะดูอ่ามี playback ให้ดูนะครับ แล้วก็เข้าไปดู ตัว เออได้นะครับ เพียบเลยหนึ่งถึงเก้าสิบหก มีถ่ายภาพเอาไว้นะครับ มี burst shot ด้วย ก็หยุด playback ได้ว่าง่าย กด play นะครับ ก็จะดู ที่เราถ่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ตัวอย่าง เราไม่อาจจะไม่ดูบนจอใหญ่นะครับ ก็ไปว่ายน้ำก็ถ่ายมาเล่นๆอ่า ส่วนไปดูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าเนี่ย video resolution นะครับ จะเห็นว่าสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตรงนี้เลย หากอยากจะถ่าย สี่ เค นะครับ หรือ สอง เค สองจุดเจ็ด เค นะครับ ตรงนี้ครับ เลือกได้ ก็จะเปลืองเมมหน่อยนะใส่เมมกันสักให้เต็มที่ ถ้า สี่ เค เนี่ย อ่า ลูปวิดีโอเปิดหรือเปล่าให้มันวนลูปนะครับ time stamp นะครับ exposure ชดเชยแสงนะครับ Photo Resolution ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับมีให้เลือกสี่ขนาด ตึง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  Burst Photo นะครับ Time Lapse สิบวิ ห้าวิ สองวิ หกสิบวิ อ๋อ Time Lapse นี่เอง มีนี่นา อ่า ขอโทษที Continue Lapse นะครับ อ่า เห็นไหมเนี่ย โทษทีครับ Continue Lapse Time Lapse ภาษา จริงๆ เมนูเนี่ยเหมือนกับ พวก Action Camera ปกตินะครับ Upside Down Continue อ่ะลอง on ดู อ่า ก็ประมาณนี้ครับ หลักๆ นี่เป็น สี่ เค แล้วนะครับ กล้อง Burst Mode จริงๆ น่าจะเป็น อ่า อ่าเป็น time lapse อืม ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ อ่าเป็น time lapse แต่จับเวลาถอยหลังได้อ่า ต้องตั้ง continue ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าเราถ้าไม่ได้ตั้ง continue เนี่ยมันจะไม่ได้ ตึงตึงตึง อ่าเดี๋ยวลองเอา off ออกนะครับ ตึงเราลองไปดู time lapse อีกที่หนึ่ง การใช้ time lapse time lapse time lapse อ่ะ มันจะต่อเนื่องไหม ช่วง อ่าทีเดียวนะครับ ก็จะใช้ฟังก์ชัน time lapse แล้วก็ ตะกี้นะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็ต้องไปกด continue ด้วยนะครับ มันถึงจะเป็นแบบช็อตต่อเนื่องนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้เลย หมดแล้ว ที่เหลือก็ waiting for นี่ครับ ดังนั้นเราสามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับ สมาร์ทโฟนของผมไปไหนล่ะครับ โอเค แน่นอนว่าหาสมาร์ทโฟนได้ อะไรเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับ แอปชื่อว่า EasyCam นะครับ ก็ดาวน์โหลดกันไปบน Store มีหมดนะครับ ทั้ง iOS และ Android เพิ่มอุปกรณ์ จริงๆแล้วเพิ่มอุปกรณ์เนี่ย ต้องดูสแกน Wi-Fi ว่าเราเจอหรือยัง เอาไม่พบ Wi-Fi อันนี้จริงๆเปิดแล้วนะ เดี๋ยวลองดูใน Setting แล้วกัน อ่าเจอแล้ว iCam H เก้า นะครับอืม อ่าเชื่อมต่อแล้ว นี่ครับ เรียบร้อยอ่าไปเชื่อมต่อข้างนอกก่อนนะครับ เราให้มันเชื่อมต่อข้างในอ่า เราก็จะเห็นภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าสั่งงานจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ภาพตัวอย่าง Full เอช ดี ข้างในนี้ก็จะมีตั้งความละเอียดวิดีโอได้เป็นลักษณะนี้นะครับ ตึ้ง ดังนั้นเราจะ ไฟบาย ready นะครับ จะไม่สามารถตั้งความละเอียดวิดีโอเพิ่มเติมได้นี่เออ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 ได้หกสิบ เป็น Full เอช ดี นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น ดูพวกเข้าไปดูใน Memory Card ได้เลยนะครับ ถ่ายภาพในน้ำนะครับ พูดถึง ตัวเลนส์หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มันก็ดูอาจจะภาพอาจจะไม่ อ่าจะโค้งๆหน่อยแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ถือว่า ถือว่าโอเคแล้วล่ะ อ่า ไปถ่ายเล่นในน้ำสบายๆครับ ในน้ำหยดน้ำติด เด็กๆว่ายน้ำกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะว่าไม่ต้องใช้กล้องตัวราคาแพงเพื่อที่ให้กันน้ำก็จะมี housing กันน้ำใช้งานได้เลย ไปถ่ายวิดีโอถ่ายภาพสบายๆเลย อ่าฮะ อันนี้ถึงตรงนี้แล้ว กำลังดาวน์โหลดอยู่ อ๋อ แหม่ ดูได้อย่างนี้เลยครับ มีประวัติให้ดู ตึง อ้าว ยุติเชื่อมต่อทำไมล่ะ ซะอย่างนั้น อ่า Action Cam เข้าไปใหม่ ด้านบนครับ เราเพิ่มอุปกรณ์ไปแล้ว มีเพิ่มอุปกรณ์ได้เพียบเลย เผื่อมีหลายตัว กดสั่งถ่ายภาพได้นะครับ แชร์ อ่า แชร์ พอกดสั่งถ่ายภาพเนี่ย ตัวด้านบนจะเป็นนี่ครับ ถ้าเป็นวิดีโอ ด้านบนก็จะก็จะเปลี่ยนไปเป็น วิดีโอนะครับ มี อ่า ตัวนี้ ภาพตัวอย่าง รายละเอียดต่างๆครับ iCam เอช เก้า นะครับ ชื่อว่า iCam เอช เก้า นั่นเอง มีแค่นี้เองครับ ไม่มีอะไรมาก มีแบตเตอรี่บอกไว้ด้วย ด้านบน จะออกจริงๆ ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ อย่า ไม่สามารถใช้แบบภาพแบบแนวนอนได้ด้วย ก็จะเป็นแนวนี้เลย หรือเราจะเป็นแบบนี้ ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะฮะ ใช้ง่ายๆแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ที่เหลือก็ ต้องไปดูเรื่องของภาพนะครับ ที่ถ่ายมาว่าเป็นยังไงบ้าง ดึง กดถ่ายนี้ตรงนี้ก็ใช้เวลาดีเลย์ถ่ายนิดนึงนะครับ เห็นว่า ตึ้ง อ่า นะครับ ตึ้งตึ้ง ได้ยินเสียงนะครับ ความร้อนก็พอสมควรเหมือนกันนะครับ พูดถึงในราคาพันกว่าบาทผมว่า พันสองพัน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ได้แบบความละเอียดที่เป็น สี่ เค มานะ อ่า เรายึดตัวแทนเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถใช้ได้บนสมาร์ทสมาร์ทโฟนนะครับ จริงๆบน เอ่อ Android และ iPhone เลยนะครับผม เชื่อมต่อเรียบร้อย กดลง เอ๊ะ ปิดการเชื่อมต่อแค่นั้นเอง เสร็จครับ ก็อย่างที่เห็นครับว่าอาจจะมีความจำกัดนิดนึงนะครับ เรื่องของ สี่ เค เนี่ยไม่สามารถที่จะ เอ่อ เข้าไปใช้ setting เวลาถ่ายภาพเนี่ย เอ้ย เวลา ใช้ถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถ่ายบนตัว Action Cam ได้นะครับ บนแอปของ Action Cam เองครับ เอช เก้า ก็คิดว่า อ่า พอใส่แล้ว ซึ่งก็เป็นลักษณะนี้ครับ เชื่อ เอ๊ครับผม วันนี้ ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ในขณะที่ Action Cam ปัจจุบันเนี่ย ราคาน่าสนใจ เยอะเลยนะครับ อ้อแม่ ผม ก็ลืม ขออนุญาตเอามาทดสอบตัว Memory ที่เป็น หกสิบสี่ กิกก่อนนะครับ อันนี้จะได้หายคาใจเผื่อว่าใครที่ใช้ขนาดเมมที่เป็น หกสิบสี่ กิกเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่า พอดี เจอแล้วเมม หน้า หกสิบสี่ กิก เดี๋ยวปิดก่อน ปกติที่ใช้เนี่ยเป็น สิบหก กิกนะครับ Stortium อันนี้เป็น SanDisk หกสิบสี่ กิก อ๋อใส่ผิดด้านใส่งั้น จะได้หายคาใจกันไปว่าใช้ได้ไม่ได้นะครับ หกสิบสี่ กิก ถ่ายเลย นี่ครับ ถ่ายมาแล้วนะครับ ส่วน ไฟล์ที่ได้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงเรื่องของตัว ไฟล์ตัวอย่างนะ ภาพตัวอย่างแล้วก็ ไฟล์ในเครื่องแล้วกันนะครับ ว่าเป็นไฟล์อะไร ยังไงใช้อะไรเปิดได้ไม่ได้นะครับ เมื่อเราถ่ายมาแล้ว อ่า ถ่ายได้ หกสิบสี่ กิกได้ครับ แต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไม่มีให้ลองแน่ๆเลย ไม่มีครับ อ่าฮะ ก็ใช้ได้นะครับ หกสิบสี่ กิกนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้มีคำถามอะไรก็อาจจะฝากไว้ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอก Action Camera นะครับ ก็มีเจ้าตัวกล้องอันนึงนะครับ แล้วก็ Housing ที่มันกันน้ำได้นะครับ แล้วเหลือก็ไปจะไปใช้ Activity อื่นๆ ก็จะมีพวกเมาส์ต่างๆ ที่เอาไว้เชื่อมต่อได้ ติดกับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผม ประมาณนั้นเลย ขอบคุณครับวันนี้ ไปก่อนด้วย เจ้า iCam รุ่นนี้นะครับ สวัสดีครับ